สามเหรียญคริปโตที่ Chat GPT แนะให้ซื้อและถือตลอดไปนับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อปีที่แล้ว Chat GPT ที่พัฒนาโดยบริษัท OpenAI ได้กลายเป็นพันธมิตรของนักลงทุนและนักเทรดอย่างรวดเร็ว และในปัจจุบัน หลายคนในตลาดก็มักจะใช้งาน เอ ไอ ตัวนี้เพื่อการรวบรวมและเปรียบเทียบข้อมูล ขณะที่บางคนใช้งาน Chat GPT เพื่อการวิเคราะห์กลยุทธ์ด้านการลงทุนเหตุผลที่ Chat GPT ซื้อและถือบิตคอยน์ตัวเลือกแรกของ เอ ไอ ยังเป็นสกุลเงินดิจิทัลชั้นนำอันดับหนึ่งอย่างบิตคอยน์โดยจากข้อมูลของ Chat GPT ระบุว่าอุปทานที่จำกัดของบิตคอยน์รวมไปถึงเครือข่ายนักขุดและโหนดที่แข็งแกร่ง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้บิตคอยน์เป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยและมีเสถียรภาพ ดังนั้นบิตคอยน์จึงเหมาะสมที่จะเป็นสินทรัพย์เพื่อการเก็บมูลค่าระยะยาวและป้องกันความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อ อย่างไรก็ตามอุปทานของบิตคอยน์ไม่ได้คงที่เสียทีเดียว ทั้งนี้คาดว่านักขุดจะใช้เวลาอีกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปีถึงจะขุดบิตคอยน์ออกมาจนได้ครบ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเหตุผลที่ Chat GPT ซื้อและถือ ethereum ตัวเลือกที่สองของ เอ ไอ คือคริปโตอันดับสองตามมูลค่าตลาดอย่าง อี ที เอช เนื่องจาก จี พี ที สี่ มองว่าเหรียญนี้สามารถทำหน้าที่เป็นรากฐานสำหรับแอปพลิเคชันแบบกระจายศูนย์ DApp และ Smart Contract จากข้อมูลของ จี พี ที สี่ ระบุว่า อี ที เอช คือสกุลเงินดิจิทัลที่มีบทบาทในฐานะศูนย์กลางสำหรับโปรเจกต์และนวัตกรรมต่างๆในอุตสาหกรรมคริปโต ดังนั้นเหรียญนี้จึงเป็นตัวเลือกด้านการลงทุนที่ดีสำหรับใครก็ตามที่ต้องการถือเหรียญในระยะยาว เหตุผลที่ Chat GPT ซื้อและถือ Cardano ada สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ เอ ไอ มองข้าม ยู เอส ดี ที บี เอ็น บี เอ็กซ์ อาร์ พี และ ยู เอส ดี ซี ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่น่าจับตามองสำหรับนักลงทุนหลายๆคน และจากนั้น จี พี ที สี่ ก็เลือก เอ ดา เหรียญคริปโตอันดับ เจ็ด ตามมูลค่าตลาด เอ ดา มีชื่อเสียงด้านความสามารถในการขยายขนาด ความยั่งยืน และการทำงานร่วมกันทั้งยังมีแนวทางด้านวิชาการและการวิจัยที่แข็งแกร่ง เพื่อนำเสนอแพลตฟอร์มที่ปลอดภัยและปรับขนาดได้มากขึ้นสำหรับ Smart Contract และ DApp จี พี ที สี่ กล่าว ดูเหมือน เอ ไอ จะเชื่อมั่นว่า เอ ดา เป็นตัวเลือกที่ดีในด้านการลงทุนระยะยาว เนื่องจากโปรเจกต์นี้ได้รับการสนับสนุนจากทีมพัฒนาและชุมชนที่แข็งแกร่ง แต่สิ่งสำคัญที่ควรทราบก็คือระบบนิเวศ DApp และ DeFi ของ Cardano ยังคงอยู่ในช่วงเริ่มต้น ซึ่งเป็นช่วงการทดลองเป็นส่วนใหญ่ สรุปถึงแม้ ChatGPT จะได้รับการอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันแล้ว แต่นักลงทุนก็ไม่ควรตัดสินใจโดยใช้มุมมองของ เอ ไอ เพียงแหล่งเดียวเนื่องจากตลาดคริปโตไม่อาจคาดเดาได้ อีกทั้งยังมีความผันผวนสูงจนสิ่งต่างๆ สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นนักลงทุนจึงควรศึกษาและประเมินความเสี่ยงให้รอบด้าน เพื่อให้ผลลัพธ์จากการลงทุนของเราเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ให้มากที่สุด ขอบคุณข้อมูลจาก ฟินโบ ดอท คอม.